หลังจากที่ตัวโกงเนี่ยนะครับมันได้กินยาเม็ดสีแดงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยและถึงมันก็จะเป็นการผิดกฎแต่นั่นก็ทำให้ระดับพลังของมันนั้นได้เพิ่มสูงขึ้นมามากขึ้นแบบมากมายมหาศาลซึ่งหนานกงเฉินมันก็ทำการโชว์ระดับพลังของมันในตอนนี้เนี่ยนะครับให้กับพระเอกนั้นได้ดูไปซึ่งศิษย์พี่กงหยางของพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องบอกไปเลยนะครับผมว่านี่มันก็แย่แล้วสิและถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันก็จะไม่ดีกับฉินหนานแน่ๆเป็นเพราะว่าหนานกงเฉินเขานั้นได้สูญเสียสติสัมปชัญญะไปเรียบร้อยแล้วจากยานั่นซึ่งโอหยางจุนมันก็คิดในใจไปว่าดีมากเลยล่ะและถ้าเป็นแบบนี้หนานกงเฉินเขาก็จะมีระดับพลังที่มันก็แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นมาหลายเท่าและมากเพียงพอที่เขานั้นก็จะสามารถใช้เพื่อบดขยี้ชินหนานไปได้แน่และตัวปัญหาอย่างไอ้เจ้าชินหนานมันนั้นก็จะต้องถูกมากำจัดสิ้นไปในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวซึ่งพวกตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันนั้นก็กะเลยว่าจะมาฆ่าพระเอกให้ได้ตายลงในศึกการประลองครั้งนี้และทันใดนั้นเองที่หนานกงเฉินนะครับมันก็เปิดฉากโจมตีมาเลยที่พระเอกไปด้วยความรวดเร็วซึ่งพระเอกเขาก็ตั้งรับไปได้ด้วยเคล็ดวิชาโลบาเลียของเขาแต่ว่าพลังนั่นมันก็กลับทำให้พวกเราผู้คนในสนามนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งไปตามๆกันเป็นเพราะว่าพระเอกที่สามารถไปเอาชนะทุกๆคนมาได้ในศึกการประลองแต่ว่าเขานั้นก็ยังถึงขั้นต้องลอยกระเด็นกลับไปเลยทีเดียวและต่อมาพระเอกเขานั้นก็เลยใช้ดาบวิญญาณเพื่อขว้างเข้าไปปะทะเลยกับพลังลูกแก้วปีศาจของหนานกงเฉินไปและต่อมานะครับเมื่อฝุ่นควันเหล่านี้มันได้จางหายไปแล้วและพระเอกนั้นเขาก็เลยวิ่งฝ่าทะลวงเข้ามาก็เพื่อที่จะได้ฟาดฟันใส่วิชาลูกปัดปีศาจเหล่านี้ไปให้ได้ซึ่งมันก็เลยระเบิดไปจนหมดสิ้นและพระเอกของเราเขาก็เลยกระโดดขึ้นมาและเตรียมพร้อมที่จะมาจบการต่อสู้ในครั้งนี้ไปให้ได้ซึ่งหนานกงเฉินเนี่ยนะครับมันที่ได้เห็นนั่นก็ตกใจแบบสุดๆและมันก็บอกเลยว่าและนี่มันจะเป็นไปได้ยังไงซึ่งจากนั้นมันก็หลับตาลงเป็นเพราะได้คิดในใจ ไปว่าคงจะไม่รอดแน่ๆนะครับงานนี้แต่ว่าพระเอกของเรานั้นก็ทำการยั้งดาบของเขาเอาไว้ได้อย่างหล่อเท่เป็นเพราะว่าเขานั้นก็ไม่คิดที่จะอยากมาสังหารมันให้ได้ตายลงไปแบบไร้ประโยชน์และพระเอกเขานั้นก็เพียงแค่ต้องการอยากจะเอาชนะการประลองในครั้งนี้ไปมันก็เท่านั้นซึ่งทุกๆคนที่ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าพระเอกนั้นก็เป็นฝ่ายชนะอย่างเห็นได้ชัดเจนซึ่งพระเอกเขาก็ไม่ต้องลงไม้ลงมือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นได้มารับบาดเจ็บไปและพวกศิษย์พี่ของพระเอกนั้นก็ต่างพากันดีใจแล้วก็ทึ่งกันไปในเวลาเดียวกันบอกต่อไปเลยอีกว่านี่มันก็ยอดเยี่ยมไปเลยนะชินนานและเจ้าก็สามารถชนะมาได้แล้วอย่างใสสะอาดซึ่งต่อมาหนานกงเฉินมันก็ดูเหมือนกับว่าจะแค้นจัดที่มันก็ดันเป็นฝ่ายมาพ่ายแพ้ให้กับพระเอกไปซะอย่างนั้นและมันก็จึงบอกกับพระเอกไปว่าชินนานและข้าเนี่ยนะก็ไม่อยากที่จะเชื่อแบบจริงๆเลยเป็นเพราะว่าแกที่เป็นแค่ไอ้บ้านนอกแถมก็ยังได้มาจากตระกูลฉินเล็กๆเท่านั้นแต่แกก็บังอาจมากที่มาเอาชนะข้าผู้นี้ไปซะได้ซึ่งตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันนั้นก็เลยได้ทำการซ่อนลูกปัดของมันเอาไว้อีกหนึ่งอันไปที่ด้านหลังเพื่อกะเลยนะครับว่าจะใช้มันเพื่อลอบโจมตีและก็มาจัดการกับพระเอกไปให้จงได้เลยนั่นเองบอกกับพระเอกไปอีกว่ามันก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้นหรอกนะชินนานและเจ้าก็จงไปลงนรกได้แล้วแต่ว่าพระเอกที่เขานั้นก็สามารถที่จะใช้วิชาความเร็วในขั้นสูงสุดออกมาได้ทันนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเคล็ดวิชาที่พระเอกได้ร่ำเรียนมาจากศิษย์พี่เซียวชีเจียนั่นเองและมันก็ทำให้เขานั้นก็หลบมันมาได้ทำให้วิชาลูกปัดปีศาจอันนี้มันก็เลยระเบิดไปโดนตัวของหนานกงเฉินใส่ตัวของมันเองไปและหนานกงเฉินมันก็จึงได้ลอยกระเด็นแล้วก็ตกจากเวทีแห่งนี้ไปถือเป็นอันสิ้นสุดแล้วก็พ่ายแพ้และทำให้ตัวมันนั้นได้มารับบาดเจ็บไปอย่างหนักและมันนะครับก็ไม่สามารถจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับพระเอกไปได้ไหวอีกและพวกศิษย์พี่พระเอกนั้นเขาก็บอกต่อไปว่าพระเอกก็เป็นคนที่สามารถเอาชนะอัจฉริยะประจำตระกูลหนานกงมาได้ด้วยอย่างง่ายดายอีกต่างหากและโดยความรวดเร็วแบบนี้ก็ถือได้เลยว่าพระเอกเขาก็จะเป็นดาวดวงใหม่ประจำสำนักซวนหลิงแห่งนี้อย่างเห็นได้ชัดเจนซึ่งมันก็แน่นอนเลยนะครับว่ามันก็ยิ่งสร้างความโกรธเคืองและไม่พอใจ ไปให้กับพวกเหล่าตัวโกงแบบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและจากนั้นพวกศิษย์พี่ฝ่ายดีทั้งหลายนั้นก็ได้กล่าวชื่นชมยืนชมในความสำเร็จและเก่งกาจของพระเอกในครั้งนี้แต่ว่าในทางกลับกันปรมาจารย์ตัวโกงเนี่ยนะครับเขาก็ตะโกนลงมาไปด้วยความโกรธเคืองและบอกต่อไปว่าการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็เป็นอะไรที่ไม่ยุติธรรมเลยและพระเอกเขาก็จะต้องมาโดนปรับแพ้ไปในโทษฐานที่เขานั้นก็บังอาจมาใช้ยาต้องห้ามและเขาก็บอกว่าพระเอกจะต้องมาถูกลงโทษและก็ยังต้องถูกขับไล่ออกจากสำนักไปอีกด้วยแต่ว่าอันที่จริงนะครับคนที่ได้กินยาต้องห้ามเข้าไปนั้นมันก็คือหนานกงเฉินลูกศิษย์ของปรมาจารย์ตัวโกงนั่นเองซึ่งผู้ช่วยของอาจารย์ตัวโกงนั้นก็พยายามที่จะมาช่วยห้ามไม่ให้เขามาทำการเล่นสกปรกมากเกินไปเป็นเพราะว่าทุกคนในสนามประลองแห่งนี้นั้นก็สามารถที่จะดูออกว่าพระเอกของเรานั้นก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะมาได้แบบใสสะอาดเอามากๆซึ่งศิษย์พี่กงหยางเขาก็บอกต่อไปเลยนะครับว่าท่านมาเล่นสกปรกมาเกินไปแล้วล่ะนะและที่สำนักส่วนหลิงส่วนนอกเนี่ยนั้นก็ไม่เหลือเกียรติยศหรือว่าศักดิ์ศรีหลงเหลืออยู่แล้วหรือยังไงมันถึงได้มีการไร้ซึ่งกฎกติกาแบบนี้ซึ่งจากนั้นปรมาจารย์ตัวโกงเขาก็บอกไปเลยว่าที่นี่นะมันก็คือสำนักส่วนหลิงส่วนนอกและศิษย์หลักอย่างเจ้านั้นก็ไม่มีสิทธิ์จะมาออกความคิดเห็นอะไรที่นี่หรอกไม่มีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซงถูกหรือผิดนะหรือมันก็จะมีแค่ข้าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินยังไงล่ะและถ้าหากว่าเจ้าไม่พอใจเจ้าก็จงไปทักท้วงที่หอคอยแห่งการลงทัณฑ์แบบนั้นได้เลยนะกงหยางและทันใดนั้นเองนะครับผมที่อาจารย์ตัวโกงเขาก็ตัดสินใจจุดไฟขึ้นมาและใช้ยันประกาศสิทธิ์อะไรบางอย่างและเพื่อโยนมาใส่พระเอกของเราในทันที